ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่กำลังได้รับการจับตามองอย่างมากจากแฟนๆทั่วโลก นั่นคือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราความแข็งแกร่งและความทันสมัย ซึ่งในเจเนอเรชันใหม่นี้ Toyota ได้พัฒนาทุกองค์ประกอบให้ก้าวกระโดดไปอีกขั้นทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีความสะดวกสบายรวมถึงสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในทุกเส้นทาง เริ่มต้นจากการออกแบบภายนอก Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบ LED Matrix ออกแบบให้เรียวและคมกริบเพิ่มความล้ำสมัยและโดดเด่นในทุกมุมมอง กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุโครเมียมผสมกับโครงสร้างที่ให้ความแข็งแรง บวกกับกันชนหน้าที่ออกแบบอย่างมีมิติทำให้รถดูทรงพลังและสง่างามขึ้นทันตา นอกจากนี้เส้นสายด้านข้างตัวรถยังถูกปรับให้ดูเพรียวและมีความสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิก SUV ที่สมบุกสมบันแต่ยังคงความพรีเมียม กระจกบานท้ายและไฟท้ายถูกออกแบบให้เชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องทำให้ด้านหลังของ Fortuner ดูหรูหราและล้ำยุคมากกว่าเดิมสีเงินเมทัลลิกเงางามที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่นนี้สะท้อนภาพลักษณ์ของความหรูหราในระดับสากล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายใน Toyota Fortuner 2026 จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ผู้โดยสารทุกคนสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ระดับพรีเมียม ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศเพื่อเพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่อย่างทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานกันอย่างลงตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ Toyota ยังได้ติดตั้งชุดมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความชอบของผู้ขับขี่ ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้หลายโทนเพื่อเพิ่มอารมณ์และความหรูหราในยามค่ำคืน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ซึ่งรวมไปถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือออกไปลุยทางไกล ในส่วนของขุมพลัง Toyota ได้พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ที่ผสมผสานความแรงและความประหยัด โดยในรุ่นปี 2026 จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นปรับปรุงใหม่ และเครื่องยนต์เบนซินแบบไฮบริดที่เน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงให้แรงบิดสูงสำหรับการขับเคลื่อนทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ถูกจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยให้ Fortuner พร้อมลุยทุกเส้นทางตั้งแต่ทางเรียบไปจนถึงทางออฟโรด นอกจากนั้นยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Eco Normal Sport และ Off-Road ซึ่งทำให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดที่เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ในด้านความกว้างขวาง Toyota Fortuner 2026 ยังคงเป็น SUV ขนาด 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ครอบครัวได้เป็นอย่างดี พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง และสามารถปรับเบาะพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ขององค์การใช้งาน เมื่อมองในแง่ของราคา Toyota Fortuner 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ระดับพรีเมียมที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยคาดว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1,450,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจขยับขึ้นไปถึงกว่า 1,950,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและเทคโนโลยีขั้นสูงครบครัน หากสรุปให้สั้น Toyota Fortuner 2026 คือ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราความปลอดภัยสมรรถนะและความอเนกประสงค์ในคันเดียวมันไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและรสนิยมสำหรับผู้ที่เลือกครอบครอง ใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งหรูหราและล้ำสมัย Toyota Fortuner 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม